ครับ พบกับช่องแมงทับพลูชาแนลฮะ ตอนนี้ก็มีการทำอะไรกันเนาะนะครับ
กับมะ นาวกับมะ
หัวไข่
คายบักเขือเออ
ทั้งหมด
มะนาวกับมะเขืออันนี้นะเปาะ
นะฮะ ป้าหวัง
ตำยังไง
นี่นะ
ย่าหนิง
ตำแรงขนาดไหนก็ไม่กลัวนะเพราะว่าใส่แว่นตากัน
ใส่ไหม
<laughs> การกระเด็นเลยบ่
ไอ้ กันกระเด็นนี่นะตำยังไงก็ได้นี่ตำยังไง
อืม
มาพี่
ก็ได้นี่
ใช่ไหม
ไม่กลัวกระเด็นใส่ตาเลย
เหรอ
โอ้นี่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  เสร็จเรียบร้อย
อ่ะนะครับ เรามาดู
ตำเสร็จแล้ว
ตามไปตามมาก็จะนะ
ส้มตำกันทุกคนเนาะ
มาดูส้มตำกัน
ส้มตำ ปูน้อยหนีบมือนะถ้ามีปูเนี่ย
ดูหน่อยนิดนึง
ปูอะไรนะ
ปู
ปูหน่อยนิดมือ
ปลาร้า ปลาร้ามีแค่นี้เหรอ
มีแค่นั้น สัตว์เลี้ยงเราไม่เหลือแล้วเรากินหมดแล้วโดนกินหมดแล้ว
ผสมกันครับ
แม่นผสม
สมกันไปเลย
อ่า
กันโลก
อืม
ก็โอเค จะมีไอ้นี่ด้วยเหรอ
ทั้งน้ำป่าทั้งน้ำป่าเอออันนั้นน่ะ ปลาร้านัวนั่นแล้วคือค่อยเว้าเลยอยากใส่
เหรอ
ยายหนิง
เอาใส่
ก็ใส่
ก็ตำ
ยี่บ่
พริกใน
อืม
แล้วแต่
ครกแล้วนะฮะ
อยากใส่ก็ใส่
โอ้โห
เหรอ
นะครับตำแล้ว
ใส่มันหมดทุกอย่างเลยแหละ
อืม
แม่น
เอ้าลืมกระเทียม
เหรอ โอ้กระเทียมยังไม่ใส่
เอามากระเทียมยังไม่ใส
โอ้ลืมกระเทียม
เอ่อ
โอ้ยแม่ค่ะนี่ก็ได้เนาะ
แล้วก็บอก
ใช่
ถ้าไม่ใส่นี่มันไม่ครบเนาะ
ชิมแล้ว
แล้วแต่ได้บางคนเขาก็ไม่ใส่ได้
ไม่นึกว่า ไอ้ป้านึกว่าไม่มี
มันต้องใส่
แบบสูตรบางคนไม่ใส่ใส่แล้วมันจะจืดเขาบอกเขาไม่
ไม่
เออ
ใส่เออมีหลายสูตร
ไม่ว่า
เอ้ย
เด้อ
ไม่ได้นะอันนี้ต้องใส่กระเทียม
อืม
ไม่ได้ไม่ได้ต้องใส่
ไม่ได้
มีหลายสูตรเด้อสูตรใครสูตรเรา
บางสูตรก็ไม่ใส่จริงๆนะ
เนาะ
อืมมี สูตรบ่ใส่กระเทียมก็มีได้เขาไม่ใส่
ใส่ค่อยๆเลย
ใส่กระเทียมแล้วจืดไปเลยเขาบอกไม่ชอบไม่อร่อยเขามีเด้อ
โอ้ เนาะ
คนไม่ชอบกระเทียม
มีสูตรของใครของเราเด้อไม่ชอบ
อ๋อเป็นสูตรเนาะ
เราใส่เข้าไปเลยนี่
อืม
อะไรก็ใส่เข้าไปเลยวันนี้นะคะ
อืม
ตำแบบใส่เข้าไปเลยกินได้ไม่ได้
อ่ะใส่เข้าไปเลยเหรอ
<laughs> ใส่
กินได้ไม่ได้ไม่รู้ใส่เข้าไปเลยอย่าง
อ๋อ
ตำ
เดียว
ไม่ได้ก็ต้อง
รวม
อันนี้ก็ไม่รู้นะนี่ว่ามาจากไหนนี่ใส่เข้าไปเลย
กินนะครับ ฮะ
อ๋อนั่นเป็นน้ำมะขามเปียกนะฮะ
ใช่เหรอ
เหรอ
ไม่ใช่ครับ
ใช
น้ำปลาร้า
่
ไม่รู้อะไรนะนี่ใส่เข้าไปเลย
ใส่หมดนี่ร้องรับรองว่าเปรี้ยวเลยอะ
โอ้โห ฮะ
หมดเลยนะนี่
ฮะ
ฮะ
หมดเลยนะนี่
ใส่หมดไปแล้ว
น่าจะเป็นปลาร้าปรุงที่มากับขนมจีน
สุกหรือเปล่า
นั่นแหละน้ำขนม
อ๋อ
ปลาร้าปลาร้านัวเรนูยังบอกอยู่
โอ้
เอานัว
เด้
อร่อย
เลยนู
ไม่ต้องปรุงเยอะนะอร่อยแล้วนะ
เขาทำกับขนมจีน
พี่แดง
ฮะ โอ้โหผมไม่อยากรับสภาพเลยนะโอ้ยตายแล้ว
หมดกัน
พี่
ร่วงหมด
เออ
แดง
ร่วงหมดผมไม่ถ่ายดีกว่าร่วงหมดเลย
อะไรรู้
ผลร่วง
มันนิดเดียวพี่แดงเนาะมันนิดเดียวเนาะ
โอ้ตายแล้ว เออมันที่เหลือมันไม่นิดนะที่ลงไปน่ะ
เอาแล้วนิดเดียวครับนิดเดียว
ไม่มันเหลือแค่นี้พี่แด
โอ้โหตายแล้วเครียดเลยดีกว่าโอ้ยตายถึงว่าที่มันทำไมแซ่บอย่าง
งเหลือแค่นี้เอง มันจะหมดอยู่แล้ว โอ้
โอ้นะ
มันจะไม่เค็มเหรอ
ยังใส่อีกเหรอ
อ๋อโอ้โห
ก็นั่นว่าอยู่มันจะไม่เค็มเหรอ
ผสม
เค็มอยู่นะ
นะ
มันเยอะอยู่ไหมแค่นั้นแหละถ้าไม่เยอะนะคือมันจะเค็มเด้อ
พูดง่ายว่า
เยอะอยู่เนาะนี่เนาะ
เออ คือ
ไม่เค็มหรอก
ไม่ต้องถอนเลยนะถ้าใส่แบบนี้ร่วงหมด
นะ
ไม่ต้องถอน
ใส่เข้าไป
จริง
จังสี่ไม่ต้องถอน
ๆ
ถอน
เด้อ
โอ้โห
บ่มันต้องได้ไม่ต้องเด้อ
นะ มันแทบจะไม่ขึ้นเลยล่ะมันร่วง
ทำไมสาวปานเงียบกิ๊บนะ
หมดเหรอ
อ่า
ฮะขอเสียงหน่อยฮะ
ฮะ
ไม่เข้ามาอยู่
กำลังลบมันถ่ายวิดีโอไม่ได้ก็เลยลบเรื่อง
นั่นไงครับข้อมูลเต็มโอ้
ลบโอ้
ตัวเครื่องเต็ม
ย
นะครับ
โอ้ยค่อยทำไมไม่เปิด
ใส่จนเครื่องเต็ม
ก็เลยว่าจะ
คลิปเหมือนคนอื่นนะยาย
ลองลบดู
เปิดสิ
ทำให้ค่อยละแม
เคลียร์ก่อ่นเคลียร์ก่อนลบขยะด้วยนะ
ไหม
ถ้าภูไปเปิดคลิปให้ยายหน่อย
สวัสดีค่ะคลิปนี้ก็อยู่
มันค้างอยู่มันหมดค่อยก็เลย
อืม
อ้าว
อันนี้ส้มตำนะฮะ
ส้มตำนะคะ
ส้มตำ
พี่แดงก็คือน้ำลายเอื้อ
คนตำเป็นคนตำคนปาดเป็นคนปาดอ่ะ
ยาก
มีอะไรก็ใส่ๆกันไปนะครับ
เอื้อ
ใส่กันไปเลย
มีอะไรก็ใส่ใส่ไปนะแม่
ใส่กุ้ง
ใส่เข้าไปหมด
พวกนี้ใส่ทุกอย่างนะครับ
เนาะ เดี๋ยวผมเอาข้าวเหนียว
ทุกอย่าง
รวมกันหมดเลย
ใส่ลงไปด้วย
ไม่ได้มันแข็ง
เหรออ๋อ อืม
แต่อันนี้เข้ากันไหม
นี่ไง
โอ้ยไม่ได้
นี่แมงรู้จักไหมนี่
เอาไว้กินเฉยๆดีกว่า
อันนี้อะไร
มันนัวเด้อมันไม่จ๊าบ
เอาเครื่องไหนระวัง
มะเขือคายแต่ก่อนบ้านลุง
เหมือนอันนี้เด้อ
ระวังเอาเครื่องไหน
พลมี
แต่ก่อน
บ้าน
น่ะเครื่องอยู่ที่เทิงนี่เอาตัวนี้เลยนี่
ลุงพลเอาไปให้แม่สาปานแต่ก่อนนะแจกคนละบ้านละลูกบ้านละลูกมะเขือคายหรือ
มะเขืออะไรนะ
มะเขือ
มะเขือ
เอาคลิปหรือเอา
ไข่
หรือมะเขือ
อันนี้คลิปก็ได้
มะเขือคายมะเขือคืนฝรั่ง
จ้ะคนละอัน
เอาเราแจกไปทำไม
ทำไมเขาเรียกมะ
แจกเขาอยากได้พันธุ์เพราะมันใหญ่
อ๋อ
แต่ก่อนอยู่บ้านกอกๆ
อ๋อ
เล็กๆไม่เคยเห็น
เอ๊ะจะต้องเอาไป
ก็ไปแจกแม่ก็ได้มา
ชิมดูก่อนนะ
มันเป็นมงคลใช่ไหมเนี่ยมะเขือคืน
ตากไว้ก็ไปปลูก
เนาะ
เขือคาย
ไปแซ่บแซ่บแซ่บ
มะเขือคายมะเขือคืนเนี่ยมันอันเดียวกันไหม
จ้ะสมัย
คนๆเข้ากันซิมเบิ่งกระแซบโลด
ไม่
เนาะ
อันนี้เนี่ยอยู่บ้านเรียกมะเขือขน
มะเขือผล
เออมันเป็นขน
โคน
เออเดี๋ยวเป็นคน
เออ
เออ
อย่างนี้
แล้วแต่พื้นถิ่นใครจะเรียกยัง
โอ้ ไอ้
เหรอ
ไง
ต้นเดียวกันไหมที่อยู่หลังตลาด
ใช่เลย
ใช่ใช่
ใช่
เดียวกันเลย
โอ
ต้นนั้นแห้ละ
ต้นนั้น
แล้ว
เห็นไม่ได้บอก
เลยนะ
ต้องกินขนไหม
หายาก
อันนี้ไม่ใช่ต้นนั้นต้นนั้นอยู่หลังบ้านยายถู
ไม่กินนะคนออกนะพี่ทำ
อ๋อ
ลูกนี้
เป็นแทนมะนาว
อ๋อถ้าขนออกจะเป็นอย่างนี้ได้เหรอ
จ้า
ใช่นี่
นะ
ผมนึกว่ามะนาว
เขาก็จะไม่
อันนี้มันสายพันธุ์
เหมือน
มัน
ไหนนะสวน
มะนาวเลย
ใช่
อันนี้แหละ
ดกจัง
ลูกมันใหญ่
เขาจะ
ผลดกสายพันธุ์นอก
มันสี เอาง่ายๆมันจะเปรี้ยวพอดีไงมันไม่
ว่าสายพันธุ์นอกว่าโอ้โหมันดกเนาะ
เนาะอร่อย
เปรี้ยวจ๊าดเหมือนมะนาว
อ้าวตกลงมันมะเขือหรืออะไรครับเนี่ย
อ้าวก็บอกแล้วมะเขือขน
บ้านกกอก
มะเขือขนนะ
ใส่
บ้านกกอกเรียกมะเขือ
อ๋อ
อ๋อขนนะ
คายบ้านแม่วางเรียกมะเขือผล
เออบ้านค่อยเรียกมะเขือขน
ดีนะอันนั้น
มะเขือขน
ใส่
อันเนี้ยยัง
แซ่บๆเลย FC
ส้มตำใส่ทำน้ำพริกใส่อะไรได้หมด
เอา ยังไม่ ยังเอาอันนี้ขูดออกได้นะจริงๆเราใช้แหนบขูดไอ้แหนบออก
เนี่ยพอที่ละเส้น
โอ้
ใช้ผ้าแย้ง
บ่
ทั้งวันน่ะ
กันแล้ว
เนาะ เออ
มันจะเสร็จแล้ววันนี้เอาแหนบเนี่ย
ใช้สบู่
เออนี่ไง แล้วก็ไปล้างมาไว้แล้วก็เหมือนกับมะเขือเทศ
เอายวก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 
นี่ครับโอ
แต่มันจะ
ไว้ล่ะ
้
นัวมันจะนัวเหมือนมันจะนัวมันจะเปรี้ยวจ๊าดกว่าอัน
เต็มครกเลยนะครับ
เอาเปรี้ยวจ๊าด
นี้ไง
ใช่
โอ้
ไม่ได้ล้าง
ไว้เป็นพัน
เดี๋ยวเรามาดูนะครับขั้นตอนนะครับ
ตอน
เป็นอย่างไร
จะกินนะคะ
โอ้ ผมเห็นแล้วน้ำลายเริ่มออกเลยเนี่ย
โอ้เจอถ้วยนะ
นั่นน้ำลายเริ่มออกเลย
เห็นกลิ่นได้ยินกลิ่น
เริ่มสอเลย
ได้กลิ่นแล้วใช่ไหม
เนี่ย เอามาชิม
ดูที เห็นหมาเตี้ยไหมน้ำลายหยด
ใครจะเป็นคนชิมยกมือขึ้น
แมงทับพลูครับ
เลยโอ้ฮะ
ยกมือขึ้นใครจะเป็นคน
เอาละมามา
อ่
ชิม
คนชิมโอ้โห
านั่นแหละ
โอ้มีคนชิมแล้ว
เป็นไง
ส่งหน่วยกล้าตายไปหนึ่ง
แม่เราก็
หน่วยกล้าตายแล้วหนึ่ง
หน่วยกล้าตายมาแล้ว
เนาะ
เป็นไงบ้างครับโอ้ยัง
ปรุงมาแล้ว
ยัง
ไม่ชิม
ค่อย
ยัง
โอ้
เอาคำใหญ่ๆ
เป็นไง
กินหอมอยู่นะ
คำเล็กมันไม่รู้รสชาติเอาใหญ่ๆ
น้ำลายยืดลงเลยแมงกะพรูน้ำลายยืดอ่ะโอ้โห
เอา
ค่อยมีข้าวเหนียวเอามาให้นะ
เป็นไง โอ้โหเป็นไง
โน่นปลาร้า
เป็นไงครับภู
เป็นไง มือถือ
เป็นแพ็ค
เอาละ
พอดีเลย
โอเคแล้วอ่ะ
บริโก้
โอ
ยกโป้ยกโป้ย
ว่างั้นเลย
้ โอเคเลยงั้นเรียบร้อยนะคะ
โอ้เรียบร้อย
เป็นอะไร
สุดยอดแล้ว
โอเคพอดีเลย
รสชาติสุดยอด
คือจังยายมันนัวเลิกเท่านั้นแหละเพราะว่าเทใส่เทใส่โอ้
เว้นแต่
เออมันมีอีกกระสอบหนึ่งนะเอามาเทให้หมดเลย
ย
นะ
<laughs>
ตรงไหนครับ
กลัวมัน
เอาไม่รู้เอามาเทใส่
เอาอีกแล้วพี่แดง
ค่อยยิ่งใส่เยอะกว่านี้ให้ค่อยตำ
เอา
เออ
ไม่พอนะ
อุ้ย
ฮะใครไม่
โอ
ตาย
พออีก
เ
้
มันจะเหลือ
สาวปานจะโหดร้ายเกิน
ออ
อะไรสาวปาน
ไปแล้ว
อัน
ปานยิ่ง
ไม่เหลือจริงๆเลย
นึกถึงว่าที่จะเหลืออะไร
นี้ค่อยแต่ไม่ได้ใส่เยอะเด้อใส่นิดหน่อย
ทุกคนพาไม่มีแล้ว
เออโอ้โหไม่เหลือแล้วเนี่ยโอ้ตายแล้ว
โอ้
นี่นะฮะส้มตำอร่อยอร่อย
ไม่เหลือ
เดี๋ยวให้เยอะๆรับรองไม่เหลือ
นี่
โอ้โหเป็นไงคราวนี้
ลืมเก็บคนเด้อเก็บ
กิน
เมนูบ่าย
ของคนเด้อ
คนยำจะเล็กเกินไปหรือเปล่า
ไม่ใช่เมนูเที่ยง
โอ้ก็
ใช่จานจะเล็กเกินไป
เอากระมังซักผ้ามา
ครับก็บรรยากาศก็ประมาณนี้นะ
เออก็เรายูทูบนะคะอยู่หน้าบ้านลุงพลนะคะหนึ่งบ้านแมงทับชาแนล
ไม่มีอะไรกินก็ตำมะละกอเลี้ยงกันนะคะ
ตำมะละกอนี่นะครับบางคุงนี่
อืม
อ้าวมาเด้อมาเด้อบ้านนี้ตำมะละกอละวาน
นะฮะ เอาแมงทับพลูมากินข้าวเห็นไม่ได้กินข้าวมะ
เขาเรียกว่าตำละวานนะคะ
ไม่ได้กินข้าว
นะครับกินข้าวกับส้มตำนะฮะ
มา 3 วันแล้วเนาะ
แม่กินแล้ว
พีพีสกินนะครับ
อ้าว
โอ้โห
แต่ก่อนแมงทับพลูตำกินบ่อยนะฮะ
ใครไม่ได้กินข้าวมา3 วันแล้ว
เออ
มากินได้เลย
นะครับ
วันนี้เลี้ยง
พี่แดงส่องแล้วนะฮะ
แล้วนะครับ
มะละกอตำมะละกอเลี้ยงแล้ว
โอ้ยสุกเลยนะฮะพี่แดงส่องเนี่ย
โอ้ ส่องต้องส่อง
ส่องแล้วนะฮะ
โอ้โหมีถ้วยเดียวเนี่ยมาจ้ำกันรวมตัวกันจ้ำถ้วยเดียวกันเนี่ยนะ
แซ่บ
โอ
จ้ะ
เลย
ก็แบ่งเป็นสองจานสิ
้เหรอ โอ้เหรอ
จ้ำถ้วยเดียวแล้ว
ทีมผู้ชาย
เออ
ทีมหนึ่ง
ทีมหนึ่งใช่ไหม
เอาอีกบ่จะเอาจานมาให้เอาอีกบ่
จ้ำกัน เออ
เออเอาอีกจานหนึ่ง
ก็เราก็จะนะคะอยู่หน้าบ้านลุงพล
โอเคนะ นี่คือ
อุ้ย
บรรยากาศโอเคนะ
จากที่นี่
นี่ลองดูนะเพราะว่า
อ่
โอ๊ยเราไม่ได้
FC
า
ถ่าย
เพราะว่า
ชาวยูทูบก็
คลิปกับเขาเลยบอก
ฮะ
กินนะคะ
ลืมไม่ได้ถ่ายคลิป
อ๋อ
ส้มตำนะคะเดี๋ยวไปดู
เลยบอกไม่ต้องถ่าย
อ้าว
ส้มตำหน้าตาจะออกแบบไหนนะคะ
มากินเลย
กินเลย
ไม่มีมะเขือเทศเหรอ
ไม่มี
ไม่มีมะเขือเทศ
นะคะ
มาสิทัพภู
อ่า
ทัพภูก็ไปอุ่นข้าวมาอุ่นข้าวอุ่นๆ
เอาเลย
กินข้าวครับผม
โอ้กินจ้ำเนี่ยเอาไม่มีไก่ย่างอ่ะไก่ย่าง
ทัพภูนึ่งข้าวเหนียวนะ ไก่ย่างก็เอาพี่แดงละมาย่าง ย่างพี่แดงเลย
ไม่มีอะไรทั้งนั้นแหละ
โอ้จะยอมให้ย่าหนิงกินซะหน่อยแล้วมั้งเนี่ย
นี่ มาหิวแล้ว
อืม อืมแบ่ง
กินแล้ว
ย่างเลยย่างเลย
เอาแบ่งบ้างโอ้เยอะแยะเต็ม
ร
เยอะแยะเลย
อ่ะยายหนิงเอา
อย่าหนิง
ไหน อ๋อไหนเอาทัพพี
ค่อย แต่ค่อยไม่กินนะ
ช้อนทัพพี
มาหน่อย ทัพพีเออนั่นแหละทัพพีตีโย
แม่ทับปูหิวข้าวแล้วนะคะ
หิวแล้ว
กินแต่ส้มตำนี่แหละ
หิวแล้วตอนนี้
<laughs>
โอ้โห
กินแต่ส้มตำนี่แหละ
ไหนผักกระถินอ่ะ
ผักกระถิน
ผักกระถินก็ไม่มีอีก
ริมรั้ว
เอา
เอาคือจะมาไปเอามากระถินพัก
ไหนว่าว่าเก็บมา
ขอกับเขาเขา
กระถิน
มา
บอกว่าหมดแล้ว
โอ้เยอะแยะผักกระถิน
เอาทำไมไม่หักเอา
เผ็ด
เนี่ย
ต้นเยอะแยะ
ทำไมไม่เอามาเล่า
เยอะผักกระถินเยอะแยะ
ตรงไหน
โอ้โห
ตรงไหนเยอะ
เอาตรงข้างตรงนี้ก็มีไอ้ตรงสะพานก็มีไอ้
อืม
นี่มาทำสอง
บ้านปลาซอก็มี
เอาไปแดงมา
บ้านประซอมีด้วยเหรอแต่มัน
เออ
เอา
แก่
ฮะ
กินพี่แดง
เขาก็ตำเมื่อเที่ยงก็ตำใส่กัน
มา
เอาบ้านไอ้ลุง
นะครับ
ยาย
เดี๋ยวผมจะลองดูสักนิดนึงนะ
ลองดูสักนิด
แต่คนที่กินเผ็ดได้ก็โอเคนะ
ไม่ต้องลอง เผ็ด
พอได้ไหม รสชาติ
เป็นไงพี่แดง
เผ็ดเหรอ
หรืออะไร
มันลดเหมือนกับ มันลดไอ้ตรงเนี้ยเยอะ
เปรี้ยว
ว่า
อูมามิเหรอ
รสอะไรเยอะ
อูมามิเหรอ
เออมา
อืม อร่อยสิ
เหรอ
อร่อยสิ
อื ม
ตายแล้ว
อืม
เครียดเลยลูกนี้
อืมเนาะทับภูเนาะ
เนี่ยมา
อร่อยแล้วทับภู
เนาะ
คือคำ
นะ ถอนหายใจยาวๆดูย่าหนิงรับประทานนะครับเนาะ
อืม
เราว่าไปเทแถวหลังบ้านเลยนะประวังกินส้มตำได้ให้มัน
จ้ำเข้าไป
จ้ำเข้าไป
เกิดอีก
จ้ำ
โอ้ยบ่เทกะอันในมันน่ะเฮามันเน่า
นี่เนาะ FC ดูเอานะครับเนาะ
ทิ่มซะอยู่ อืม
นั่นแหละให้มันเกิดอีก
จ้ำอันเดียวก็จ้ำกันได้
มันเกิดอีกนั่นแหละ
อืม
เขาจะมาเอาไป
นะ
เพราะว่ามัน เกิดดีๆกันยังว่าอยู่
เนาะ อันนี้เอาไปคลุกอีกทีเนาะ
มาเป็นสาปาน
นี่สาพานฮะ
อิ่มแล้ว กินส้มตำมาเหมือนกันอ่ะ
อืม
เนาะ
นี่
โอ้ยตายแล้ว
อืม
มีไหมหมกหน่อไม้จะไปเอามาให้กิน
<laughs>
ก็หมก
กิน
กินไหม
กิน
เดี๋ยวเอามาให้กิน
กิน
อืม
อ่ะ
ถือกล้องให้มันถึง8 นาที
นี่นะครับ FC
มา
ก็
เดี๋ยวไปเอาหมกหน่อไม้
นี่
นะครับเนาะ
ให้เขาก่อน
อันนี้ก็เป็นคลิปบ่เป็นคลิปบ่ที่อยู่นี่เออ
ใส่
สำหรับ
เดี๋ยวไปเอาหมกหน่อไม้ให้
กินข้าวกันจ้ากินข้าวส้มตำ
กัน ก็คลิปนี้ขอลงแค่นี้ก่อนนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแมงครับด้วยขอบคุณมาก
แล้วเนาะมันจะสมนัวมันสิผสมจาดคืออัน คือมะนาวส้มอันนี้ค่ะ
อืม ส้มอร่อยแล้วส้มเนี่ย
อืมส้มมันจะเหมือน
ต้ม
ไปอันนั้น
คืออะไร
แต่ปลาร้า
ไปตำมักทั่วคอยก็มาคลุกใส่กันทำมันอย่างนี้
เหรอ
อืม
ซะ
อ๋อ
ตามข้างมือมัน
อืม
มันยังไม่ยากเลย
มันเป็นยังไง
อืมเป็นสิพี่แดงไม่อร่อยเหรอ อืม
ผมไม่อยากเดี๋ยวผม
บ่ถึกปาก
มาเสี่ยง
เสียงเข้าห้องน้ำ
โอ้ยมันจะเป็นอะไรเนาะ
เหรอ
อืม
ห้องน้ำก็มีให้เข้าอยู่แล้ว
ไม่มันไม่เป็นอะไร
กลัวจะไปนั่งนาน
อืมนั่งนานก็ยิ่งสบาย
อืม
โอ้ย
หมอปานไปแล้ว
เดี๋ยวเอาจะเอาหม้อหน่อไม้มาให้
หน่อไม้
มันเพิ่งกินวัง10 โมงนี้ก็เลยบ่อยากตำอันนี้แหละเออ
เจ้าเหรอ อืม
เฮ็ดเวียกแล้วอื้อขึ้นไปขึ้นมาตำอันนี้ก็มานั่งตำอยู่นี่คือเก่าหั่นแหละ
อ
เอาเหรอื
ม
เนี่ยเอาผลไม้กินด้วยเนี่ยเพราะล้างปากเนาะ
เออ
ได้ผลไม้
ตะขบตะขบ
โอ้โอเค ไปเก็บหน่อยพี่แดง
สุดยอดแล้ว นะ
เก็บมาให้กินหน่อย
คือนั่งตรงนี้แล้วก็เด็ดกินได้เลยเนาะเราอยู่ใต้ต้นตรงนี้แล้วกินได้เลยสดๆเราต้องสดจากต้นเท่านั้น
อืม อืม อืม
โอ้รสจัดแต่เผ็ดเนาะมากินเนี่ย
จาดไหม
อืม
โอ้โหเป็นไงนี่ขนาดยังไม่นับอายุใส่กันนะ
อืม
ถ้านับอายุใส่กันในปากนี่บานไปแล้ววันนี้
เดี๋ยวพี่แดง
น้ำลายนี่ยืดเป็นหมาบ้าเลยรับรอง
อืม เดี๋ยว
บาง อย่าลองนี่แกขนาดกินเผ็ดๆนะเจอเข้าไปนี่ ลิ้นนี่ยื่นออกมาเลยล่ะ
เออวันนี้ไม่เห็นแกมาเมื่อวานนี้ค่ำๆแกมาอยู่
อืม
แกมา
โทรหาแกหน่อย
อืมแม่
โทรหาแกหน่อย
แกไม่มีเบอร์ คือไลน์ที่ให้ไปเนี่ยแกก็ไปให้อะไรหลานแกเล่นเกมอยู่
โอ้โห
มันจบแล้วนะ
โอ้โห
จบ จะทำอะไรก็จุดธูปหาแกอย่างเดียว
อืมจุดธูปเลยเหรอ
ใช่สมมุติว่าเราต้องการเจอพรุ่งนี้ใช่ไหมคืนนี้เราฝันเลย
อืม อ๋อ
ต้องเข้าไปในฝันแกอีก
อ๋อ
ต้องเข้าไปเรียกไปคุยกันในฝันให้มันรู้เรื่องแล้วค่อยตอนเช้าค่อยว่ากันจะไปไหนมาไหน
ว่างั้นเหรอ อืม อืม
วันที่30จะไปไหมมุกน่ะจะไปด้วย
โอ้ไปมุกเหรอ
อืม
โอ้มันจะไปหลายคนอยู่นะ
ใครบ้างนับดูสิ
มี FC มีอะไรเนี่ยยายรองมีเยอะแยะเลย
FC ที่มาด้วยกันวันนั้นใช่ไหมเมื่อวานนี่นะ
ใช่
นับดูสิกี่คน7คนก็ได้อยู่มั้ง
กูไม่ได้ข้างหลังของเต็มเลยของผมอ่ะ
บอก
เออ
เผ็ดเผ็ดค่ะเผ็ดอร่อยค่ะ แล้วเรื่องลำ
โอเคฮะสำหรับคลิปนี้ต้องขออนุญาตลงคลิปครับผม